วันนี้วันที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ก็จะมาพูดเรื่อง ว่าทุกวันทุกวันที่ผ่านไป เราได้รู้จักความทุกข์มากขึ้นไหม ทุกวันที่ผ่านไปนะ เราได้เห็นความทุกข์มากขึ้นไหมทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงๆนะ เราได้เห็นมันไหมมันเป็นทุกข์นะ เนี่ยมันเป็นทุกข์เนี่ย ก่อนหน้านี้เราไม่เห็นเลยมันเป็นทุกข์นะตอนนี้เราเห็นหรือยังนะครับมันเป็นทุกข์อ่ะ เราได้เห็นหรือยังเนี่ย เห็นทุกข์เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าคิดพูดทำอย่างนี้เป็นทุกข์ ถ้าเกิดกิเลสราคะโทสะโมหะ ก็เป็นเหตุให้ พูดคิดทำอย่างนี้ก็เป็นทุกข์นะครับ เราเห็นหรือยัง ถ้าเราหลงไหลในเวทนา ราคะโทสะโมหะ นะครับ ก็ทำกรรมดีกรรมชั่ว ก็เป็นทุกข์นะถูกว่านะนี่ เราเห็นหรือยังนะครับ เห็นทุกข์เป็นอย่างนี้นะ ขณะผัสสะมันเกิดรูปเกิดเวทนาเกิดรูปเสียงกลิ่นรสนะ แล้วเราก็หลงมัน หลงไหลมันเราคิดว่ามันน่ารักน่าใคร่นะครับ แล้วก็ หลงว่ามันมีจริงนะเป็นตัวเป็นตนเป็นเรื่องจริงนะเราหลงว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นจริง แล้วก็เกิดเวทนาแล้วก็หลงว่ามันก็เป็นตัวเป็นตนจริงๆนะน่ารักน่าใคร่เราก็เกิดความอยากได้เกิดความเกลียดก็ว่าไป นะครับเราเห็นหรือยังนะครับ แล้วก็เราก็ทำกรรมดีกรรมชั่วแล้วก็เป็นทุกข์นะเราได้เห็นหรือยังว่าเหตุแห่งทุกข์เป็นงี้แหละนะ เราหลงใน รูป ในเวทนา รูปมันเป็นเรื่องจริง น่ารักน่าใคร่ แล้วก็น่าเอา เวทนาก็น่ายินดีนะครับ เป็นเรื่องจริงนะ แล้วก็เกิดราคะหรือว่าเกิดโทสะนะครับ ของจริงนะ รูปจริงเวทนาจริง ถ้าเป็นของดีเราก็อยากได้ถ้าของไม่ดีเราก็ไม่อยากได้ แล้วก็กระทำไปตามความอยากได้นะครับแล้วก็เป็นทุกข์นะครับ เราเห็นหรือยังนะครับ สาม เรารู้อยากหรือยังเห็นหรือยัง เห็นแจ้งหรือยัง ไม่เป็นทุกข์อ่ะมันดีนะครับ ถ้าทุกข์มันดับไปไม่มีทุกข์อ่ะมันดีนะครับเราเห็นหรือยังนะครับ ทำอย่างนี้ไม่เป็นทุกข์อ่ะเราได้เห็นหรือยังนะ ได้เกิดความกระจ่างแจ้งในชีวิตถ้าเราทำเงี้ยนะไม่เป็นทุกข์นะครับ นี่คือนะเรียกว่ากิจในอริยสัจสี่นะครับข้อแรกนะครับคือสัจจญาณกำหนดรู้นะทุกข์เป็นอย่างนี้ เห็นทุกข์เป็นอย่างนี้นะ ถ้ามีเห็นอย่างนี้เป็นทุกข์แหละนะ ถ้าทำอย่างนี้ไม่เป็นทุกข์นะครับนี่เรียกว่า สัจจญาณนะเป็นกิจแรกในอริยสัจสี่นะครับ ต่อไปนะ อีกข้อสองนะเรียกว่ากะเรียกว่า กิจญาณนะครับ เราเห็นหรือยังนะทุกเนี่ยควรจะกำหนดรู้เหตุแห่งทุกข์ควรจะละนะ ถ้าเราละเหตุเสียมันก็ไม่ต้องเป็นทุกข์นะครับ นิโรธไม่ใช่เราควรปฏิบัติให้มันถึงดับทุกข์หรือยังนะเราเกิดความรู้สึกยังนะควรจะปฏิบัติให้มันถึงดับทุกข์นะครับ ถ้าเกิดแล้วเราก็นั่นนะเรียกว่ารู้กิจนะครับ รู้กิจแล้วนะครับนะกิจญาณเกิดขึ้นแล้วนะครับ พอเรารู้ว่าเราควรจะทำยังไงนะต่อไปเราก็พยายามละเหตุมัน นะครับ พยายามละเหตุแห่งทุกข์เสียพยายามปฏิบัติให้มันไม่เป็นทุกข์เสียนะครับนะ เห็นทุกข์เราก็ปฏิบัติไปนะครับ รูปเวทนา นะครับ ราคะ กิเลสนะ กรรมนะมันล้วนแต่ เป็นของหลอกลวงไม่จริงไม่จังนั่นแหละนะครับ คนละเสียนะครับ ตอนแรกก็ควรทำกรรมดี แล้วก็ละกรรมนะ มองเห็นว่าไอ้กรรมดีกรรมชั่วมันก็เป็นทุกข์นั่นแหละ ละกิเลสเสียราคะโทสะโมหะก็ละเสียนะครับ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นั่นแหละ รูปเวทนา จะน่ารักน่าเกลียดก็ควรละเสียละนะ ละอุปทานนะละความยินดีร้ายนะครับโดยการเห็นไตรลักษณ์นะ เห็นไตรลักษณ์ของ รูป เสียงกลิ่นรสของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เห็นไตรลักษณ์ของราคะโทสะโมหะนะ เห็นไตรลักษณ์ของ กรรมดีและกรรมชั่วนะมันรวมเป็นไตรลักษณ์นะครับเราเห็นแล้วก็วางโอ้ไม่เอาไม่เอามันของหลอกลวง รูปก็หลอกลวงแท้จริงคือความว่างเปล่าเวทนาก็คือความว่างเปล่า ไม่ใช่ได้จริงแท้อะไรนะครับ กรรมดีกรรมชั่วก็ของว่างเปล่านะเกิดขึ้นแล้วดับไปดับไปไม่มีอะไรเหลือนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่มีมันมีแล้วก็ดับไปนะครับ เราได้ปฏิบัตินะครับ เราทำได้ถ้าทำได้นะมันก็ถึงปลายทาง นะครับ ถึงปลายทางแล้วเหมือนกับว่าเราเดินทางจากที่หนึ่ง ซึ่งมัน ลำบากอะ ไปถึงที่หนึ่งซึ่งมันสบายนะครับ เราไปถึงปลายทางแล้วนะ เราก็รู้แล้วว่าปลายทางสบายยังไงนะครับ วิธีเดินมายังไงนะครับ ก่อนหน้านี้อยู่ต้นทางมัน เป็นทุกข์เดือดร้อนเพราะอะไร เดือดร้อนยังไงเดือดร้อนเพราะอะไรนะครับนี่คือ กิจข้อที่3ในเรื่อง4คือกัตยานนะเรารู้แล้วว่าก่อนหน้านี้ ทุกข์เป็นยังไง นะเรารู้มาแล้ว เห็นทุกข์เป็นยังไงเรารู้มาแล้วนะครับ แล้วก็ ทางเดินมาถึงเป็นยังไงนะเรารู้แล้วนะครับ เราได้ทำแล้วนะ เราได้ทำแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ที่มาถึงที่ไหนนะครับสบายแล้วนะก็แจ้งแล้วนะสบายแล้วเป็นอย่างนี้แหละ เราได้ทำให้แจ้งแล้วนะครับ เราได้รู้ชัดเจนแล้วนะครับ นี่คืออริยสัจสี่นะ พูดแบบภาษาง่ายๆนะครับ ก็หวังว่าท่านทุกท่าน ในชีวิตที่ผ่านไปทุกวันทุกวันนะ ก็ต้องก้าวหน้าอย่างนี้แหละนะจากว่ารู้ ว่า ทุกข์เป็นยังไง เห็นทุกข์เป็นยังไง ไม่เป็นทุกข์เป็นยังไง จะทำยังไงไม่เป็นทุกข์นะครับ ไปสอนมันก็เกิดความรู้สึกมาก มากขึ้นมันเกิด ทุกข์นี่ควรรู้นะเห็นทุกข์ควรละเสียละเห็นทุกข์เสียมันจะได้ไม่เป็นทุกข์ นะครับ นะครับ ทำอย่างนี้ไม่เป็นทุกข์นะครับ ถ้าทำอย่างนี้ไม่เป็นทุกข์นะ เราเกิดความรู้สึกนะถ้าเราทำเงี้ยเราไม่เป็นทุกข์ ต่อไปนะ ก็ทำเสร็จแล้วนะครับทำเสร็จแล้ว ทุกข์ใดเราเห็นทุกข์เราได้ละแล้วนะครับ ทุกข์เราก็รู้หมดแล้วนะครับ นะครับว่าเราเดินมาถึงปลายทางแล้วนะครับ ไม่เป็นทุกข์เนี่ยเราก็รู้แจ้งแล้วตอนนี้นะครับ การปฏิบัติเราก็ได้ปฏิบัติแล้วนะครับ เรียกสี่นะครับ หวังท่านจะมีความก้าวหน้านี้จริงๆนะครับ